ใบหน้าไม่กระชับ มีเหนียงค่อนข้างเยอะ แก้มก็ค่อนข้างย้อยด้วย วันนี้นะคะอิงก็มาทำ HIFU นะคะที่ Mira Clinique ค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับรูปหน้านะคะ ใบหน้าไม่กระชับ มีเหนียงค่อนข้างเยอะ แก้มก็ค่อนข้างย้อยด้วยรู้สึกไม่มั่นใจค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาทำตัว HIFU ตัวนี้ดูค่ะ Mira Clinique อะค่ะเขาใช้ HIFU แบบ 4D เป็นนวัตกรรมใหม่จากเกาหลี ซึ่งตัวเราอะค่ะ หาตัวนี้อยู่พอดี วันนี้ก็เลยมาลองทำดูค่ะ